Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะก็เช่นเคยนะครับ ผมจะมา Update Personal OKR แล้วก็ คือ Personal OKR คือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็การชวนคุย หรือจะเรียกว่าสะท้อนคิดสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ข้อคิดต่างๆ ที่นึกขึ้นได้บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นั้นนะแต่ว่านึกขึ้นมาได้แล้วก็จดไว้นะครับ แล้วคิดว่าจะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับ เริ่มต้นจาก Personal OKR ก่อนก็เช่นเคยนะครับ อธิบายสั้นๆว่า ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวผมเลย อาจารย์จะน้ำหนักเท่าไหร่จะวิ่งกี่กิโลเนี่ยพวกเราจะรู้ทำไม แค่จะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช้เวลานานมาก แต่ว่าทำเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นให้กับท่านที่สนใจแนวคิดนี้ เอาไปปรับใช้ให้กับ ชีวิตของท่านนะครับ ที่ทำอยู่ปัจจุบันไม่ใช่อะไรฮะยังมี feedback มาอย่างต่อเนื่องว่า เขาได้ลุกขึ้นมาทำ OKR หรือจะเป็นการตั้งเป้าส่วนบุคคลเนี่ยก็เพราะอาจารย์มา Update นี่แหละ พอ Update แล้วก็เกิดไฟเกิดไอเดียเกิดอะไรต่างๆ ก็ดีใจนะ ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องมาเล่าแล้ว เพราะว่าพวกเราทำกันเป็นหมดแล้ว พวกเราทำกันแล้ว หรือว่าพวกเราไม่ทำกันหรอกอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นแบบนั้นเยอะๆผมก็จะยังไงผมทำของผมอยู่แล้วครับ ก็จะลดตรงนี้ลงเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ Objective ข้อที่ 1 นะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 เนี่ยให้ได้ 90 เล่ม จริงๆ 90 เล่มเนี่ยทำได้ตั้งแต่ week ที่ 3 แล้ว ผมจดไว้ใน My OKR Diary ของผมนะครับ แต่ว่า week นี้ได้ 99 เล่มแล้ว ต้องบอกว่า week ที่ผ่านมาอ่านจบพร้อมกันหลายเล่ม week ก่อนหน้านี้ week ที่ 4 เนี่ย 92 เล่มนะครับ week นี้จบไปทั้งหมด 7 เล่ม ไม่ใช่ว่าอ่าน 7 เล่มมาใหม่ๆนะ คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมอ่านพร้อมกันหลาย ๆ เล่ม เพราะฉะนั้นเวลามันจบมันจบเป็นล็อตนะครับ เป็นล็อตก็เลยดูเหมือนกระโดดขึ้นมาจาก 92 เป็น 99 บอกโหอาจารย์อ่านวันละเล่ม 7 วัน 7 เล่มได้ไงนะครับ ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับ Key Result 1.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ 39 เล่มสะสมก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 อันนี้ที่ผมบอกคราวที่แล้วไปนะว่าผมอ่านแล้วมันช้าช้ากว่ากำหนดไปเยอะนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไป 2 เล่มดีใจนะครับ จาก 25 เล่มก็ตอนนี้กลายเป็น 27 เล่มแล้ว ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะครับ ผมใช้เว็บไซต์ Goodreads Record ไว้ด้วย จริงๆ Goodreads เนี่ยผมใช้ Record เฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษนะ เพราะแต่ก่อนก็ Record แต่ภาษาอังกฤษมาตลอด ก็จะพบว่ามัน behind schedule ไปหรือว่าช้าไปกว่ากำหนดประมาณ 3 เล่ม จริงๆ มันควรจะได้สัก 30 เล่มแล้วตอนเนี้ยก็ยังได้ 27 แต่คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีได้อ่านจบอีกประมาณ เล่มหรือ 2 เล่มนะครับ เอ๊ะขอโทษทีนะไม่ใช่ 27 เล่มนะ 28 เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบพร้อมกัน 3 เล่มนะครับ ก็น่าจะยังช้ากว่ากำหนดประมาณ 3 เล่มอยู่นะครับ แต่ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมี 1-2 เล่มนะ 1-2 เล่มนะครับ ก็จะพยายาม กลับมาให้ได้นะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสาร 1 บทความก็อย่างที่เล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้มีความก้าวหน้าอันหนึ่งคือแก้บทความนะครับ แก้บทความเนี่ย ผม จะเรียกว่าทิ้งค้างไว้ แก้นิดแก้หน่อยแล้วก็ขี้เกียจอิเล็กเคขาไปเรื่อยเลย จนตอนสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้เอง มีอีเมลเข้ามาตุ้มบอกว่า จะ due date แล้วนะ คุณต้องแก้ภายใน 2 สัปดาห์นี้ โอ้โห วันนี้ฮะแก้ไปได้มากกว่า 2 เดือนที่ผ่านมา ก็แก้บทความเสร็จก็เปิดเทอมพอดีก็เป็นข้ออ้างต่ออีกว่าบทความใหม่ไม่รู้จะได้เขียนเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ต้องพยายาม อย่างเงี้ยผมแชร์อีกนี่ตรงนี้อีกนิดนึง พออะไรไม่มี deadline แล้วอย่างเงี้ย อย่างบทความใหม่เนี่ยมันไม่มี deadline ไง จะส่งเมื่อไหร่ก็ส่ง พอส่งเมื่อไหร่ก็ส่งก็ไม่ทำไง แต่พอ deadline มาเนี่ยนี่เป็น power of deadline นะ พอ deadline มาเนี่ยลุกขึ้นมาทำทันทีนะครับ objective ที่ 2 ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result 2.1 ออกหนังสือ 2 เล่ม เล่มหนึ่งออกไปแล้วนะครับ Rethink เพราะชีวิตคือการคิดหลายชั้นนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณด้วยนะครับ มีคนสนใจเยอะมากเลยนะครับ เขียนมาเล่าให้ฟังถ่ายรูปส่งมาในเพจอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ในฐานะนักเขียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีใจทุกครั้งที่มีคนอ่านแล้วรู้สึกดีหรือว่าได้ประโยชน์นะครับ แต่อีกเล่มหนึ่งอ่ะผมว่าอีกสำนักพิมพ์หนึ่งคงอีกยาว คงอีกยาว จริงๆ เขียนจบอีกแล้วเล่มหนึ่งแต่ว่า ลังเลต้องเรียนตรงๆว่าลังเล เพราะว่า ตอนนี้ออกไปแล้ว 4 เล่มอ่ะปีนี้ ก็กำลังคิดว่าจะออกอีกหรือว่ารอไปก่อนนะก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ Key Result 2.2 นะครับ มีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ 12,101 ดาวน์โหลดต่อวัน drop ลงมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ 13,059 อันนี้มีเหตุผลนะคือที่ drop เนี่ยแค่เอางี้ก่อน แค่นี้ก็ดีมากแล้วก่อนนะคือพูดทุกครั้งเลยว่าต้องขอบคุณนะคนฟัง เพราะว่า แค่มาฟังเนี่ยผมก็ดีใจแล้วล่ะนะครับ แล้วเรื่องจำนวนเนี่ยไม่ใช่ประเด็นมากนักหรอก แต่ผมไม่รู้จะ track อะไรดีอะที่จะพูดถึงเรื่องของว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนมากน้อยแค่ไหนก็ขอ track จำนวนก็แล้วกัน แต่ประเด็นคือช่วงวันหยุดยาวเนี่ยผมสังเกตจะเป็นช่วงที่คนฟังน้อย ซึ่งไม่แปลกเพราะว่าคนฟังผมหลายคนเนี่ยจะอาศัยตอนขับรถไปทำงานบ้าง หรือใช้ในชีวิตประจำวันบ้างเขาจะไม่ได้ฟังตอนเขาไปเที่ยวหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงที่หยุดยาวส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวกันไปต่างจังหวัดกันไปต่างประเทศกัน ก็คงไม่ คงมีบ้างอ่ะแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ถึงกับจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วจะมานั่งฟัง Nopadol's Story Podcast อันนี้ก่อนไหมฮะก็ไม่แปลกแต่ว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาคือหมายถึงว่าช่วงพอกลับมาเนี่ย back on track ก็คือคนที่ไปเที่ยวก็กลับมาแล้วทำงานกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจำนวนโดยปกติเนี่ยจำนวนมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ดู drop แต่ไม่เยอะนะครับ drop ไม่เยอะ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วมองค์การ Fast Track 3 องค์กร อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะฮะก็พูดทุกรอบนะครับ เล็งๆว่าจะทำแต่ว่าเนี่ยก็เจอนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับก็เลยยังไม่ได้ทำ Objective ที่ 3 นะมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result 3.1 วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสนี้ให้ได้ 600 กิโลเมตร เริ่มกลับมาวิ่งมากขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่งไปประมาณ 15 กิโลเมตร ตอนนี้อยู่ที่ 288.6 กิโลเมตร 15 นี่ถือว่าไม่เยอะแต่ว่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมมีเรื่องสะท้อนคิดเข้ามาด้วยนะ ว่ามันกำลัง คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าจะทำยังไงกับการวิ่งของผมดี Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมต้องบอกว่าคราวนี้มาที่ peak เลย สัปดาห์ที่ผ่านมาผมว่า peak แล้วนะ 82.7 เพราะว่าไม่เคยเห็นเลข 82 มานานแล้ว แต่สัปดาห์นี้เนี่ยกดไป 83.5 มีเหตุผลเรื่องอะไรเรื่องกินอย่างเดียวเลย เรื่องออกกำลังกายผมว่าเป็นรอง เรื่องกินคือกลับมากินตอนเย็นทำไมอาจารย์กลับมากินตอนเย็นนะสารภาพว่าอยากกินง่ายๆเลยฮะอยากกินอย่างเดียวเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพยายามนะอย่างวันนี้ก็เอาอีกนะครับยังมีอีก คือมีคนซื้อของมาให้กินโน่นนี่นั่นเนี่ยไม่ได้โทษคนซื้อนะเพราะว่า เขาไม่ได้บังคับเรากินตอนเย็นไงคุณกินเช้ากินเที่ยงก็ได้ แต่ซื้อมาแล้วก็อยากกินไงพอเห็นแล้วก็อยากกิน พออยากกินแล้วก็ตามใจปากมันก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวคงต้องพยายามเอาลงนะ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสมครบ 75 วัน ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 สัปดาห์นี้เนี่ยได้สะสมไปถึง 71 วัน ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย71 สัปดาห์นี้ได้สะสมเยอะฮะ เพราะว่าช่วงวันหยุดผมไม่ได้ทำงานนะครับ ก็โชคดีที่ได้วันหยุดมาช่วงนี้ เพราะว่าดูตารางเปิดเทอมแล้วเหนื่อยเลยแหละ ก็คงยาวนะครับ คงไม่ได้จะเรียกว่าอะไรนะครับ อยู่กับครอบครัวแบบตามนิยามของผมนะ คือจริงๆกลับมานอนที่บ้านทุกวันแหละ แต่ว่า นิยามผมคือเป็นวันที่มีเวลาให้กับครอบครัวเต็มที่อ่ะไม่ใช่วันที่ ทำงานประชุมสอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น personal OKR ของผม OKR สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังเลยนะ ย่อมาจาก Objective Key Result เมื่อกี้ท่านเห็นผมอ่านไหม Objective คือวัตถุประสงค์ Key Result ก็คือผลลัพธ์หลักเป็นตัววัดเชิงตัวเลขพึงปริมาณต่างๆ ที่ ผมเอามา track เป็นตัววัด objective นั่นแหละนะครับ ก็ใช้กับหลากหลายองค์กรนะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้กับบุคคลด้วย ก็คือใช้กับชีวิตประจำวันผมด้วย ก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสที่ 3 ก็ก้าวหน้าไปด้วยดีหลาย ๆ ข้อนะ หลาย ๆ ข้อก็ยังล้าหลังอยู่นะครับ ก็ต้องพยายามต่อไปนะ อ่ะ สำหรับ part ที่2นะเรื่องที่จะมาชวนคุยมาสะท้อนคิดนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคืออันนี้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นตอนเดินเล่น อย่างช่วงเย็นบางวันนะครับ จะเดินเล่นกับปกติก็จะเดินเล่นกับคุณแม่ แต่ว่าบางช่วงพอมันมีระคายคอมีอะไรก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้คุณแม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่ติด ผมก็ไม่ได้ผมเช็คโควิดแล้วก็ไม่ติดนะ แต่เราก็ไม่รู้ไง มันอาจจะเป็นไข้หวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยหลังๆก็ไม่ได้ไม่ใช่หลังอะ่ะ2-3วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้เดินเล่นกับคุณแม่ แต่ยังเดินเล่นกับลูกชายอยู่นะครับ เดินไปก็คิดเรื่องหนึ่งเนาะคือเรื่องของเงินกับ connection จริงๆ ไม่ได้บอกว่าอะไรต้องมาก่อนมาหลังนะ ผมมองแบบนี้ครับว่าจริงๆเนี่ย เราทำได้ทั้งคู่นะครับ แต่กำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยมันมีแต่เงินอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสสูญเสียไปได้ ถ้าเกิด เราวางแผนผิดพลาดนะครับ ในขณะเดียวกันมี connection อย่างเดียวไม่มีเงินมันก็จะใช้ชีวิตลำบาก แต่ผมกำลังมองว่า connection มันคล้ายๆเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งอะ connection คือใครคือเพื่อนนะ คือคนรู้จักที่เขาประสงค์ดีกับเราเนี่ย คือผมไม่ได้บอกว่าเราต้องสะสม เพราะว่าเราจะได้เอาเงินจากเขาไม่ใช่นะครับ แต่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าผมนั่งคิดเองนะ ถ้าเรามี connection ที่ดี เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเยอะๆอะความสัมพันธ์ดีๆอะซึ่งความสัมพันธ์ดีๆมันก็เกิดจากการที่เราช่วยเหลือกันนะครับ เกิดจากการที่เราปรารถนาดีต่อกัน เกิดจากการที่เราใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเรามีพวกนี้เยอะๆเนี่ย ผมว่าเราจะตกอับยากหน่อย สมมุติว่าเราไปทำธุรกิจอะไรแล้วมันเกิด fail ขึ้นมาเนี่ยเราแย่เนี่ย แต่ว่าเพื่อนเราคนรู้จักเราคนรักเราเนี่ยเขาพร้อมจะยื่นมือมาช่วยระดับหนึ่งแน่นอนเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาเงินมาให้เรา 10 ล้าน 20 ล้าน อาจจะไม่ได้เป็นในมุมนั้นนะแต่เขาจะยื่นมือมาช่วยเช่น หาโอกาสให้เราทำให้เราได้อยู่รอดอะนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะถ้าเรามี connection ที่ดี แต่ถ้าเกิดเรามีเงินแต่อย่างเดียวแต่คนเกลียด ไม่มีเพื่อนไม่มีใครรักเลยนี่มันเอาทำแต่เงินเห็นแก่ตัวที่สุดไม่สนใจใครเนี่ย ใครจะไปรู้ครับอนาคตวันหนึ่งเนี่ยเราไปลงทุนผิดพลาดเราตัดสินใจทางธุรกิจผิดเงินหมดเนี่ยคุณจะขึ้นมายาก ผมก็เลยมองว่าบางที เงินนะหาไปเถอะไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าลืม ความปรารถนาดีที่เราทำให้กับคนอื่น สิ่งดีๆที่เราทำให้กับคนอื่นๆนะครับ เป็นที่รักของคนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่า มันทำให้เราไม่ตกอับนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดู อันนี้เป็นประเด็นแรกที่อยากจะมาแชร์นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งของผมนี่แหละ คือ จะสังเกตว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมวิ่งน้อยมาก เพราะว่ามันรู้สึกฝืนๆหรือรู้สึกขัดๆผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าส่วนตัวผมอะผมไม่ได้ชอบการวิ่งหรอก แต่ผมวิ่งมานานนะครับ ด้วยเหตุผลเดียวที่ผมวิ่ง เพราะว่าผมจะ ไม่มีทางเลือกอะพูดง่ายๆอยากออกกำลังกาย แต่ว่า ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยคุณไปเจอหน้าใครก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม คุณก็ต้องใช้วิธีการวิ่ง หรือบางทีเนี่ยเรามีเพื่อนแหละ แต่ว่ากีฬาบางประเภทเนี่ยมันก็เป็นกีฬาที่ต้องอาศัยคนเยอะ เช่นเตะฟุตบอล ผมก็มีเพื่อนชวนเตะอยู่นะ แต่มันยากอะครับ ที่จะรวมทีมกัน 10 คน 15 คนมาเตะฟุตบอลด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตอนเด็กๆ ตอนเรียนมัธยม หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเนี่ยเตะบอลมันคือ default คือเตะทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องมานัดกันเตะบอลด้วยซ้ำก็คือแบบเลิกเรียนก็ไปเตะเลยเลิกเรียนก็ไปเตะเลยเพราะนั้นมันเจอหน้ากันทุกวันมันก็เตะกันพร้อมที่จะเตะกันทุกวัน สบายๆ แต่พอทุกคนกลับมามีอาชีพทำงานมีลูกมี commitment มีงานต่างๆต้องทำเนี่ย เราจะให้ว่างพร้อมกันวันนี้เวลานี้ 10 คน ยากมา 5 คนก็เตะกันไม่ไหวละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยลำบากหรือว่าแม้กระทั่งกีฬาที่ดูง่ายกว่าฟุตบอล อย่างตีแบด ตีแบดก็อย่างน้อยต้อง 4 คนนะ แต่ผมก็เลยบอกว่า ผมก็ยังหลงไหลการเล่นกีฬาแบบนั้นมากกว่าการวิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมกำลังหาจุดลงตัวในชีวิต ตอนนี้พยายามตีแบดทุกสัปดาห์นะครับตีแบดทุกสัปดาห์ ใหม่ๆไปตีเนี่ยผมเคยตีแบดแบบทุกวันนะครับ แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งในชีวิตก็เหมือนกันนะหาห่างหายไปก๊วนแตก <laughs> ก๊วนแตกก็คือต่างคนต่าง มีชีวิตของตัวเองก็แยกย้ายกันไปเนี่ย ตอนนี้ก็เลยพยายามกลับมาตีทุกสัปดาห์เนี่ยก็สนุกครับ คือต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าจะเก่งกาจอะไรนะ แต่ว่ามันเพลินนะ3ชั่วโมงแป๊บเดียวเอง หรือตีบางทีก็ 2 ชั่วโมงนะครับ มันแป๊บเดียวจริงๆ ถ้าเทียบกับวิ่งนะวิ่งแค่ 30 นาทีดูนานๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราชอบไง แต่พอเรา move on ไปทางตีแบดเนี่ย มันก็ตีไม่ได้ทุกวันอีก มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตอีกว่า แหมเราอยากออกกำลังกายทุกวัน หรือถี่กว่านั้น จะบอกกวนคนมาตีแบดกับเราทุกวัน มันก็ไม่มีใครบ้ามาตีกับเราทุกวัน มันคงมีเหมือนกันแหละ แต่ว่าผมยังหาไม่เจอกันแล้วกันนะครับ ก็เลยกำลังคิดว่าถ้างั้นเนี่ยจะกลับมาวิ่งอีกเหมือนเดิม แต่ต้องมีอะไรจูงใจในการวิ่ง ผมมีสิ่งหนึ่งนะที่จูงใจระดับหนึ่งก็คือการอ่านหนังสือในขณะที่วิ่ง ซึ่งหลายคนคงแปลกใจว่าอาจารย์อ่านได้ไง ผมวิ่งในลู่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมี Kindle ซึ่งเป็น e-book reader เป็นเครื่องอ่านหนังสือ e-book แล้วขยายตัวใหญ่ๆ แล้วพอวิ่งไปก็กดอ่านไปกดอ่านไปกดอ่านไป หนังสือหลายเล่มอ่านจบในบนลู่วิ่ง เพราะว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยผมจะไม่อ่านที่อื่น คือถ้าอยากอ่านต่อต้องมาวิ่งเท่านั้น อันนี้ช่วยระดับหนึ่ง เดี๋ยวนี้พยายามจะดูบอลไปด้วยวิ่งไปด้วย เพราะผมเป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้ว แต่ฟุตบอลมันก็ไม่ได้เตะทุกวันอีก ถ้าช่วงไหนมีเตะเนี่ยจะล็อกเวลาวิ่งไปเลยเนี่ยวันนี้จะมีเตะฟุตบอลอุ่นเครื่องเนี่ยเล็งไว้แล้วเดี๋ยวจะลงไปวิ่งละอัดพอดแคสต์ตอน 6:30 เดี๋ยวจะมีเตะฟุตบอล 6:45 เดี๋ยวอัดเสร็จปุ๊บจะไปวิ่งต่ออย่างเงี้ยก็ struggle อยู่นะครับเดี๋ยวต้องหาจุดลงตัวให้เจอว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนดีที่มันยั่งยืนแล้วเราชอบแล้วเราเพลินนะแล้วเราจะได้มีโหมดในการออกกำลังกายที่มันใช่นะครับข้อคิดที่3นะสำหรับวันนี้คือเรื่องการตั้งเป้าหมาย เมื่อกี้ท่านเห็น OKR ผมใช่ปะท่านจะเห็นว่าบางข้อไม่ได้ทำทำไม่ได้เนี่ยแต่ผมกำลังบอกว่าถึงแม้จะทำไม่ได้เนี่ยมันกระตุ้นเรานะมันกระตุ้นเราให้เรา back on track ก็คือกลับมาทำตอนนี้concern ผมคือเรื่องน้ำหนัก ถ้าผมไม่ชั่งนะ ผมว่าไปไกลกว่านี้ละแต่ตอนนี้ถึงขนาดชั่งทุกวันนะครับชั่งทุกวันก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันขึ้น แล้วถ้าใครอายุประมาณผมเนี่ย เราจะพบว่าเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นง่ายง่ายโลนึงนี่ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดคุณจะลงเนี่ยลงยากนะครับ ลงที1ขีด2ขีดโหยลำบากยากเย็นแต่ขึ้นกินทีเดียวปุ๊บขึ้นเลยนะครับ แต่ anyway ครับมันเตือนตัวเองนะครับเตือนตัวเองว่าเราก็ต้องบริหารจัดการตรงนี้นะครับ ก็เชียร์ฮะเรื่องไหนที่เราอยากที่จะได้มากๆ เรื่องนั้นให้เรามาวัด ให้เราจะไม่ OKR ก็ได้ ไม่ใช่ OKR ก็ได้นะครับ เรื่องสุดท้ายที่วันนี้อยากจะชวนคุยคือ ไปเจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่งที่ Facebook เป็นคนแก่คนหนึ่ง อายุ 96 ปี เป็นคนฝรั่งนะ ต่างประเทศเขาก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าฟังแล้วประทับใจแล้วก็รู้สึกว่า เออมันเป็นแบบ wisdom หรือว่าเป็นปัญญาของคนอายุเยอะนะเรื่องจริงก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอด แต่ว่าพอเจอก็นึกขึ้นมาได้ก็จดไว้นะ คือเขาบอกว่าคุณอายุเท่านี้แล้วเนี่ย คุณอยากจะมีอะไรที่แบบแนะนำลูกๆหลานๆไหมว่าเออมันเป็น life lesson นะก็คือบทเรียนชีวิตเนี่ย มันมีประโยคนึงที่ผมจำได้นะ ผมแปลเป็นไทยให้ละกัน เขาก็บอกว่า เรื่องทุกอย่างบนโลกเนี่ย มันมีเรื่องที่ control ได้ control ไม่ได้ ก็คือเรื่องที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ ถ้าเรื่องที่ควบคุมได้คุณก็ทำให้มันเต็มที่แล้วก็จบ ส่วนเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เนี่ย คุณต้องยอมรับมัน ผมชอบคำนี้คำว่ายอมรับอ่ะ ปล่อยวาง เขาใช้คำว่า let go ปล่อยวาง เพราะคุณ control มันไม่ได้ เขาบอกแค่นี้ คุณก็จะมีความสุขในชีวิตละ สำหรับผมนะผมมาต่อยอดนะ สังเกตความทุกข์เราวะทุกเรื่องเลยนะ ทุกเรื่องที่มีความทุกข์เนี่ย มันจะมีคำว่าควรอยู่ สมมุติว่าคุณเลี้ยงลูกแล้วลูกคุณแบบทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย คุณโกรธ คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย รากมันมาจากคำว่าควร คือลูกควรจะต้องใช่ไหมแล้วจุดจุดจุดเติมไปสิ แล้วเพลินลูกเขาไม่ทำตามอย่างที่ คุณคิดว่า มันอยู่คำหลังว่าควรอ่ะลูกควรจะต้องอ่านหนังสือเยอะกว่านี้ แล้วลูกเขาไม่อ่าน คุณก็ทุกข์แล้วถูกไหม งานก็เหมือนกัน ลูกน้องส่งงานมาแล้วคุณเห็นแล้วของขึ้น เพราะคุณคิดว่าลูกน้องควรจะต้องแล้วก็เติมใช่ปะ ระมัดระวังมากกว่านี้ พวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นแหล่งของความเครียด มันเป็นแหล่งของความโกรธ แหล่งของความเสียใจ เราคงไม่สามารถลดคำว่าควรให้เหลือศูนย์ได้หรอกครับ แต่อย่ามีให้เยอะไป เพราะถ้าเกิดเหลือศูนย์เราคงไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นแล้วในชีวิตนี้ อะไรก็เกิดก็ต้องเกิด ฉันไม่ทำอะไรแล้ว ก็คงไม่ต้องถึงขนาดนั้น How to ทุกเรื่องอ่ะอย่างที่ผมบอกอย่าซ้ายสุดๆ แล้วอย่าขวาสุดๆ เหมือนธีมหนังสือ Rethink อ่ะนี่โฆษณาหนังสือไปด้วยในตัว คือคุณอย่าไปด้านเดียวฮะ แต่คุณลองสังเกตตัวคุณว่าถ้าเกิดวันนี้ช่วงนี้คุณเครียดเกินไปเนี่ย มันมีควรตัวไหนที่คุณเอาออกได้บ้างเอาออกเหอะช่วยเหลือตัวเองบ้างนะ ใจดีกับตัวเองบ้าง บางอย่างมันไม่ต้องควรหรอก เนาะ โหบางคนต้อง super productive ตอนเช้าตี 4ต้องตื่นมาต้องนู่นต้องนี่มีคำว่าต้องหรือมีคำว่าควรอยู่ในชีวิตเนี่ยเหนื่อยดิ แล้วคุณก็ทำไม่ได้คุณก็ fail fail คุณก็รู้สึกเศร้า เศร้าก็หงุดหงิดเลยโอ้โหเต็มเป็นชุดเลย แต่ถ้าเกิดใครเป็นเฉื่อยชาอยู่แล้วก็ใส่คำว่าควรเพิ่มขึ้น ใส่คำว่าต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้โอ้ฉันนอนโซฟาอย่างเดียวทั้งวันไอ้อย่างนี้คุณก็รู้ตัวเองนะว่าคุณควรจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าควรคุณน้อยเกินไป หรือคำว่าต้องของคุณน้อยเกินไป ถ้าใครจะ burnout อยู่แล้วจะบ้าอยู่แล้ว เครียดจะตายอยู่แล้ว เอาต้องออกเอาควรออก เลือกเอาว่าควรตรงไหนออกได้บ้าง คงประมาณนี้นะ วันนี้ก็เอามาแชร์นะครับ ถ้าฟังตรงวันเนี่ย ตอนนี้ผมก็กำลังทำ book club อยู่ Nopadol's Story Book Club นะ แต่ผมไม่ได้เปิดรับทุกรอบนะ ก็อย่างที่เคยเรียนให้ฟังว่าเปิดรับมารอบเดียวแล้วเจอกัน 6 เดือนเลยนะครับ ก็จะได้รู้จักกันมีเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจทุกครั้งที่จะได้ไปคุยเรื่องหนังสือที่เราอ่านน่ะมันสนุกอ่ะมันมีความสุขอ่ะนะครับ ก็เข้าใจหรือคาดว่าเพื่อนๆก็น่าจะสนุกและมีความสุขกับสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.